นู่นป่านู่นป่ารกชัดนู่นป่าช้านู่นขุนเขานู่นเงื้อมผาถ้ำนู่น ที่ภาวนาละกิเลส ดูพิจารณาดูที่ระดับไหนล่ะเอ้า เนี่ยเราก็อยู่อย่างนั้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541พ่ออยู่ของพ่อมา รูปเดียวด้วย อย่างมีปีพ.ศ. 2548 ช่วงเทศกาลออกพรรษาเท่านั้นเราอนุญาต พระรูปหนึ่งที่ขอ ไปเที่ยวธุดงค์ด้วยเพื่อฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองเราก็อนุญาตเดือนเดียว มากกว่านั้นเราก็ไม่อนุญาต มันเป็นภาระ แต่เกิดเขาล้มตายมาเป็นไงล่ะก็เป็นภาระ มันต้องออกมาแล้วก็บอกว่าลูกเขาตายยังไงเป็นเรื่องเป็นราวอีกแล้วนี่เราอยู่รูปเดียวตายที่ไหนก็คือจบ